สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุครับผู้สูงอายุได้เฮนะครับเพราะว่าทางรัฐนั้นนะครับมีในส่วนของการช่วยเหลือ 30,000 บาทนะครับผ่านเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ประกอบอาชีพไม่มีดอกเบี้ยครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เดินหน้าดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุในการประกอบอาชีพกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุได้เปิดให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายบุคคลวงเงินไม่เกินคนละ 30,000 บาท รายกลุ่ม 5 คนขึ้นไปวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่มีดอกเบี้ยเน้นย้ำการดูแลผู้สูงอายุผ่านกองทุนผู้สูงอายุเป็นความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการดำเนินนโยบายด้านสวัสดิการผู้สูงอายุที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้ผู้สูงอายุได้นำเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยดังกล่าวมาเป็นเงินทุนหรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจรวมถึงเป็นการหมุนเวียนสภาพคล่องทางการใช้จ่ายให้กับผู้สูงอายุทดแทนการเป็นหนี้นอกระบบ สำหรับนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าผู้ร่วมกู้จำนวนไม่น้อยกว่า 5 คนจะต้องมีผู้ค้ำประกันการกู้ยืมทุกประเภทต้องชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 ปีโดยไม่มีดอกเบี้ยสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับมีดังนี้คือมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีความจำเป็นขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมประกอบอาชีพมีความสามารถในการประกอบอาชีพมีสภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพได้มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพมีสถานที่ประกอบอาชีพอยู่จังหวัดเดียวกันกับที่ยื่นขอกู้ยืม ไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุ คุณสมบัติของผู้ค้ำประกันคือมีอายุไม่เกิน 59 ปีบริบูรณ์เป็นผู้มีรายได้หรือมีเงินเดือนประจำมีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ยืมเงินไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้กู้ยืมไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้ค้ำประกันให้บุคคลอื่นที่ขอกู้ยืม สำหรับเอกสารประกอบการยื่นคำร้องได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนทั้งผู้กู้และผู้ค้ำ ทะเบียนบ้านทั้งผู้กู้และผู้ค้ำหนังสือรับรองเงินเดือนผู้ค้ำประกันใบสำคัญการสมรสหรือใบสำคัญการหย่าถ้ามีใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิตถ้ามีใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีกรณีผู้ยื่นคำร้องมีอายุ 80 ปีขึ้นไปควรมีใบรับรองแพทย์รูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพ สามารถที่จะยื่นกู้ผ่านช่องทางออนไลน์เว็บไซต์กองทุนผู้สูงอายุ OLDERFUND fund.dop.go.th ผู้สูงอายุที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 354 6100 กองทุนผู้สูงอายุกิจการผู้สูงอายุกรุงเทพมหานครหรือ ต่างจังหวัดที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดทั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2566 มีผู้กู้ยืมเงินประกอบอาชีพที่ผ่านการอนุมัติจำนวน 579 รายและมีโครงการที่ได้รับขอการสนับสนุนผ่านการอนุมัติจำนวน 8 โครงการโดยกองทุนผู้สูงอายุจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพ.ศ. 2546 เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครองส่งเสริมและการสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีศักยภาพความมั่นคงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมขององค์กรที่ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ผู้สูงอายุดูรายละเอียดแล้วนะครับอยากสมัครก็ติดตามตามที่แจ้งได้เลยครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ